ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการยังอยู่กับคัพเค้กและก็ป้าจอยสุนันทวดีคนสวยนะฮะยังส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันได้พิมพ์
ค่ะ
P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามราคาสินค้าในท้องตลาดกันบ้างเป็นราคาสินค้าจากกรมการค้าภายใน
อะไรแพงมั่ง
เนื้อหมูเนื้อหมูตอนนี้นะฮะป้าจอยราคาณปัจจุบันนี้โลละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
อุ้ยตา
อาทิตย์ที่แล้วโลละหนึ่งร้อยสี่สิบเรามีการไปสำรวจเอ๊ะทำไมมันถึงแพงขึ้นเขาบอกว่าสาเหตุที่เนื้อหมูราคาปรับสูงขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าสภาพอากาศมันร้อนจัด
สี่สิบ เพราะ หมูมันไม่กินข้าว
ทำให้ มันไม่กินข้าวมันเลยโตช้าแล้วมันก็เกิดโรคระบาดทำให้มีปริมาณในระบบเนี่ยลดลงร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสามสิบมันก็เลยแพงขึ้น
เออ ใช่ อ๋อหมูหมูโตไม่ทันกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เออก็ยอมแบบหยวนหยวนแจกเขาไปหน่อยนึงอย่าไปเถียงเขาเดี๋ยวเจอปังตอฟาดหน้านะฮะไก่สดนะโลละแปดสิบบาทอาทิตย์ที่แล้วโลละเจ็ดสิบห้า
เออ ก็เหมือนกันไก่ก็เหมือนกันพอมันูร้อนมากมันก็ไม่กินข้าว
ถ ก ไข่ไก่ก็แพงขึ้นปัจจุบันสามบาทสามสิบสตางค์อาทิตย์ที่แล้วสามบาทยี่สิบสตางค์ไอ้สิบสตางค์นี่อย่าหาว่ามันน้อยนะรวมกันจริงๆมันเป็นบาทเป็นสิบได้นะจ๊ะ
อืม ค่ะ เยอะเยอะ ใช่
นะผักคะน้าโลละยี่สิบแปดอาทิตย์ที่แล้วโลละยี่สิบห้า
ก็ขึ้นหน่อยหนึ่ง
เออสามบาทนะฮะแต่บางทีนึกไงป้าเราไม่ได้ซื้อที่ละโลไง
ก็ อืม อืม
เราซื้อที่ละร้อยโล
อุ้ยตาย สามต้นเธอเธอซื้อสามต้นก็พอแล้ว
เอาละ หรือซื้อที่ร้อยโลซื้อไปทำบุญไง
อ๋อจะได้ใจบุญเธอ
ผักชีโลละเจ็ดสิบ
แน่
อาทิตย์ที่แล้วโลละหกสิบ
ก็ก็อย่างที่บอกหน้าร้อนหน้าแล้งผักแพงตลอดตลอด
ถูกต้องนะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวดีกว่าผักแพงก็ไม่ต้องกิน
ไปไหนคะ
ไปที่จังหวัดระนองนะฮะไปร่วมงานอาบน้ำแร่แลระนอง
อุ้ย ชอบมากเลยไปละนองก็ไปนอนแช่อืดสืดอยู่ในนั้นน่ะ
แล้วก็แช่ไปเลยนะไม่ต้องตื่น
เฮ้ย
<laughs> ไปงานอาบน้ำแร่แลระนองปีห้าเจ็ดนะฮะงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนาคมเรื่อยยาวไปจนถึง
ค่ะ บอพ่อบอแม่บอลูกเออ
เออบางทีก็เป็นบ่อครอบครัว
แต่ฉันชอบอะไรรู้ไหมที่มันที่มันเป็นแผ่นซีเมนต์ใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ไปนอนบนแผ่นซีเมนต์เพราะซีเมนต์มันจะร้อน
อืม ครับ
มันเหมือนเราแบบโอ้โหนวดตัวเองอ่ะเค
ที่งานจะจัดขึ้นนะฮะลานอเนกประสงค์และก็สวนสุขภาพหน้าเทศบาลเมืองระนองเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมแบ่งออกเป็นหลายส่วนมีโซนอาบน้ำแร่ทางจังหวัดเขายังได้มีการวางแผนที่จะให้บริการบ่อน้ำแร่ร้อนรักสวารินซึ่งได้รับการปรับปรุงมาใหม่นะฮะจะเป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวในการมาแช่น้ำแร่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจ้ะ
อืม ดีจังเลยไปนะคะระนองอาหารทะเลอร่อยเพราะว่าเขาอยู่ใกล้พม่าก็จะมีสัตว์น้ำหน้าตาแปลกๆให้เรากิน
และ ใช่ ก็ไปร่วมงานกันได้นะฮะแล้วก็ไอ้ตรงสวนเนี่ยสวนน้ำแร่รักสวารินเนี่ยมันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งตรงข้ามอ่ะ
เออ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  อืม
อาหารอร่อยมา
อร่อยอร่อย
กถ้าจำชื่อไม่ได้ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะถ้าไปก็ลองไปหาดูกันได้โทรติดต่อกันได้ที่ศูนย์
จ้ะ จ้ะ
เจ็ด เจ็ด แปด สอง ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์เขาบอกว่ามีการประกวดภาพถ่ายด้วยนะป้า หัวข้อฉันตามหาเมืองระนอง
เออดีดีดีแล้วระนองมันน่าเที่ยวตรงไหนรู้ไหมมีทั้งความเก่ามีทั้ง eco ไปเที่ยวภูเขาหญ้าไปน้ำตกหงาวอ่ะ
ครับ อืม
โอ้ยชอบบ้าแล้วก็คิดถึงอยากไปนะคะ
ใช่ก็ไปร่วมงานได้นะฮะ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สามสิบ มีนาคม แปด วันเต็มๆ
เค้ก
ไปนอนอาบน้ำแร่แช่มันทั้งวัน
หกโมงแล้ว หกโมงแล้ว
หกโมงแล้วต้องส่งต่อ
หกโมงแล้วค่ะ
หกโมงแล้วถึงเวลาของเขาแล้ว
โอ้
ถึงเวลาของรายการดิฉันต่อแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
คุณเอาอะไรมาคุณเอาอะไรมา
ตื่นเช้าสองท่านตื่นเช้านะคะ
ยืน
ก็เลยก็เลยเอานมมาฝากกัน
ยืนดีกว่า
อ๋อ
เป็นนมควายค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
นมมูร่า
จากฟาร์มมูรา
อุ้ยตายน่ากินน่า
เออ
ใช่แล้วเอามาฝากกันแต่หมดอายุหรือยังเช็คก่อนนะ
กิน โอเคใส่กระเป๋ากลับบ้าน
ยังไม่หมด
ทีมงานเอามาให้ดูท่าทางกลิ่นไม่ค่อยจะดี
วันนี้วันนี้มีข่าวอะไรบ้างอุ้ย
วันนี้มีเดี๋ยวต้องติดตามไปที่ปปชจะมีการชี้มูลความผิดหรือเปล่านะคะกรณีท่านอดีตประธานสมศักดิ์นะคะแล้วก็คุณนิคมไวยรัช
อ๋อ
ฮะ
พานิชด้วยประธานวุฒิสภา
เออ
ก็ติดตาม
อ่ะเช็คสิเช็ค
กรณีที่มาสวนี่แหละแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ไหวไหมเนี่ย
ฟังเขานิดนึง
ตื่นเช้าไปหรือเปล่าอ่ะก็มีเรื่องนี้นะคะแล้วก็ข่าวต่างประเทศติดตามด้วยกรณีไค
<laughs> สมองเบลอ
เครื่องอืม
รเมียยังต้องติดตามกันแล้วก็ที่สำคัญ Nation TV ของเราเนี่ยส่งบอสใหญ่ไปเลยนะไปไครเมียส่งคุณเทพชัยไปไครเมีย
ไปไหนไปไหนไป คุณเทพชัยไปไครเมีย
อ๋อ
อืมไปเมืองครึมไปเมืองครึมเดี๋ยวรอ
เออ
เออเป็นเมืองกรุง
ดูกัน
<laughs> เดี๋ยวติดตามได้นะฮะข่าวข้นแบบแน่นๆเลยกับผู้ประกาศวัยรุ่นหล่อๆสวยๆทั้งหลายนะข่าวข้นรับรุนรายการต่อไปวันนี้เราสามคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเสื้อผ้านะฮะสวยๆ
เอสเปรย์